พามาชมวิวทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนา ชมวิวไปนำกันเด้อ จากเอาเข้าขึ้นบ้านขึ้นเฮือนแล้วก็สิเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง อีกบ่โดนจักหน่อยก็สิเป็นลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอีก เอามาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งไปนำกัน บ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย ก็สิมีป่าอ้อย ชมไปด้วยกันเด้อพี่น้อง เขาเจ้าก็สิเอางัวเอาควายมาเลี้ยง พอเอาเข้าเอาขึ้นบ้านขึ้นเฮือนแล้ว เอางัวปล่อยงัวปล่อยควายมา เลี้ยงแบบอิสระเด้อ บ้านนอกเฮา เลี้ยงไป งัวควายก็ได้บ่มีของ พี่น้อง ชมไปนำกัน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ